สวัสดีครับลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเช็คนะครับ โชคลาภนะครับ 12 ราศีนะครับ ในเดือนกันยายนพ.ศ. 2563 นะครับ แล้วก็ พร้อมเลขนำโชคนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูครับราศีแรกนะครับ ราศีมังกรนะครับ คนที่เกิดวันที่ 13 มกรานะครับ ถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับ เดือนนี้นะครับ อาจจะต้องใช้เงินนะครับ ค่อนข้างมากนะครับ หรือเยอะเลยนะครับ การต่อเติมตกแต่งบ้านนะครับ ต่างๆสำนักงานต่างๆนะครับ ก็บางอย่างก็ถึงเวลาที่จะชำรุดทรุดโทรมนะครับ ท่านต้องใช้เงินนะครับในช่วงนี้นะครับ ที่เด่นมากนะครับ เลขนำโชคนะครับ ของราศีมังกรนะครับ ก็มีนะครับ เดือนนี้นะครับ มี5มี1มี4มี8นะครับ เลขนำโชคนะครับ ชาวราศีมังกรนะครับ ในเดือนกันยายนนะครับ เดือนนี้นะครับ มี5มี1มี4มี8นะครับผม มาดูราศีกุมนะครับ ราศีกุมนะครับตั้งแต่วันที่ 13 นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ ถึง 12 มีนาคมนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในราศีนี้ครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะต้องนะครับระมัดระวังนะครับ ในการจับจ่ายเป็นพิเศษนะครับ ถึงแม้คุณจะวางแผนไว้เป็นอย่างดีก็ช่างนะครับ มันจะมีเหตุให้ไม่คาดฝันนะครับ ให้คุณต้องจับจ่ายนะครับ โดยที่ไม่คาดฝันนะครับ เดือนนี้นะครับ ก็ ระมัดระวังการจับจ่ายนะครับ เลขนำโชคของชาวราศีกุมนะครับ เดือนนี้นะครับ ได้แก่เลข6นะครับ เลข2เลข8เลข1นะครับ เลขนำโชคของชาวราศี กุมนะครับ เดือนนี้นะครับ ได้แก่เลข6เลข2เลข8เลข1นะครับผม นะฮะ มาดูราศีมีนนะครับ ราศีมีนนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 13 มีนาคมนะครับ ถึง 12 เมษายนนะครับ เดือนนี้นะครับ ในเดือนกันยายนนี้นะครับ เดือนนี้มีโชคลาภนะครับ เพราะว่า จะมีโชคมีลาภนะครับ ขึ้นอยู่การพูดของท่านนะครับ คือทุกอย่างก็เป็นที่ปากของท่านนะครับ ผม พูดดีเป็นสีแก่ปากนะครับ ผม มาดูเลขที่นำโชคของชาวราศีมีนนะครับ เดือนนี้นะครับ มี5มี2มี1มี7นะครับ มี5มี2มี1มี7นะครับ ชาวราศีนี้ครับ ระวังนะครับ เดือนนี้นะครับ พูดอะไรไปนะครับให้ระวังปากนะครับท่านจะมีโชคก็มีโชคก็ที่ปากท่านนะครับ มาดูราศี เมนะครับ ราศีเมนะครับ ก็ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนนะครับ ถึง 12 พฤษภาคมนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ท่านให้ระมัดระวังนะครับ การเข้าไปพัวพันกับบุคคลที่3นะครับ เกี่ยวกับการเงินนะครับ เงินทองนะครับ ท่านจะวุ่นวายนะครับ ท่านอย่าไปเข้าไปนะครับ เกี่ยวพันนะครับ เงินทองนะครับ กับ บุคคลที่3นะครับสำหรับท่านราศีที่เดือนนี้นะครับ เลขนำโชคก็คือเลข1เลข6เลข2เลข5นะครับ มี1มี2มี5นะครับ แล้วก็6นะครับ เลขนำโชคเดือนนี้นะครับผม มาดูราศี พฤษภนะครับ ราศีพฤษภ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 13 นะครับพฤษภาคมถึง วันที่ 12 มิถุนายนนะครับ ราศีพฤษในเดือนนี้นะครับ กันยายนนะครับ การเงินของคุณนะครับ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มันอาจจะนิ่งนะครับ อาจจะไม่ได้ มีอะไรมากมายนะครับ แต่ก็สามารถที่จะเก็บสรรนะครับ การเงินอยู่แล้วนะครับ ลงตัวอยู่แล้วนะครับผม เลขนำโชคเดือนนี้นะครับ ของชาวราศีพฤษภนะครับ ก็คือเลข9เลข2เลข1เลข7นะครับ เลข1นะครับ เลข9เลข2เลข7นะครับผม ครับราศี พฤษภนะครับปีเดือนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ เก็บเงินอยู่นะครับ นะ มาดูนะ ราศีมิถุนนะครับ ราศีมิถุนนะครับท่านที่เกิดวันที่ 13 นะครับ เดือนมิถุนายนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ ในเดือนนี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ การเงินนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ในด้านของการเงินต่างๆนะครับ สามารถประคับประคองได้นะครับ ในเดือนนี้นะครับ การเงินดีนะครับ ผมคล่องตัวดีนะครับ ท่านที่เกิดราศี มิถุนนะครับ เลขนำโชคของราศีมิถุนเดือนนี้นะครับได้แก่เลข3เลข9เลข1เลข0นะครับ เลขนำโชคของชาวราศีมิถุนนะครับ3910นะครับผม มาดูราศีกรกฎนะครับ ราศีกรกฎก็คือท่านที่เกิดวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ ถึงวันที่ 12 สิงหาคมนะครับ ราศีกรกฎดวงชะตาของราศีกรกฎในเดือนนี้นะครับ การเงินอาจจะมีการเข้าซ้ายออกมือขวานะครับ คือหาได้ซ้ายออกมือขวานะครับผม รวมถึงอาจจะมีเกณฑ์ได้รับโชคนะครับ ก้อนใหญ่นะครับ ในเดือนนี้ด้วยนะครับผม เลขนำโชคเดือนนี้นะครับได้แก่เลข5เลข2เลข1เลข4นะครับ เลขนำโชคในเดือนกันยายนนะครับ ปีพ.ศ. 2563นะครับเลข5เลข2เลข1เลข4นะครับผม สำหรับท่านที่เกิดราศีกรกฎนะครับ มาดูราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์นะครับสำหรับท่านที่เกิด วันที่13สิงหาคมนะครับถึง12กันยายนนะครับ ในเดือนนี้นะครับมีความจริงจังนะครับในเรื่องของการเก็บเงินนะครับ คือจริงจังในการเก็บเงินมากขึ้นนะครับรอบคอบมากขึ้นนะครับการวางแผนต่างๆดีนะครับสามารถที่จัดสรรหรือเก็บเงินเก็บทองได้นะครับการใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางมากกว่านะครับผม คือไปต่างประเทศนะครับ เลข ที่นำโชคในเดือนราศีสิงห์นี้ครับนะในราศีสิงห์เดือนนี้นะครับ ได้แก่เลข1เลข7เลข3เลข6นะครับ เลขนำโชคของชาวราศีสิงห์นะครับ1 7 3 6นะครับผม มาดูนะครับราศีกันนะครับ ราศีกันก็คือท่านที่เกิดในวันที่13กันยายนนะครับถึงวันที่12ตุลาคมนะครับในเดือนนี้นะครับโชคลาภอาจจะไม่ค่อย มีนะครับในด้านการเงินนะครับการเสี่ยงโชคนะครับเท่าไหร่นะครับ แต่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านมากกว่านะครับผมก็คือราศีกันในเดือนนี้นะครับไม่ต้องเสี่ยงโชคนะครับ ท่านจะได้เงินจากการทำงานของท่านเองนะครับผม โชคลาภของราศี กันนะครับเดือนนี้นะครับ ก็คือนะครับเลข8เลข3เลข1เลข2นะครับ โชคลาภในเดือนใน โชคลาภของชาวราศีกันนะครับเดือนนี้ก็คือเลข2เลข1เลข3เลข8นะครับผม มาดูราศีตุลนะครับราศีตุลนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันที่13ตุลาคมนะครับ ถึงวันที่12พฤศจิกายนนะครับ เรื่องของโชคลาภนะครับ มีนะครับแต่ว่าท่านอย่าตามใจตัวเองเกินไปนะครับให้ท่านวางแผนต่างๆให้รัดกุมนะครับในเดือนนี้นะเพราะว่ามีเกณฑ์กระเป๋าจะรั่วไหลนะครับ จะเงินจะออกจากกระเป๋านะครับผมให้ระวังเรื่องการเงินด้วยนะครับในชาวราศีตุลนะครับเดือนนี้นะครับ เลขโชคลาภของท่านนะครับ ที่นำโชคเดือนนี้นะครับได้แก่เลข2เลข1เลข8เลข3นะครับ เลขนำโชคของชาวราศีตุลนะครับ เดือนนี้นะครับ ได้แก่เลข2เลข1เลข8เลข3นะครับ มาดูชาวราศีพิจิกนะครับ ท่านที่เกิดวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ ถึงวันที่ 12 ธันวาคมนะครับ เดือนนี้นะครับ อาจจะได้รับโอกาสดีทางการเงินนะครับ เข้ามานะครับ สิ่งที่เราคอความหวังต่างๆนะครับ จะสำเร็จนะครับ การงานอะไรต่างๆ ก็จะที่ท่านรอคอยอยู่นะครับ ก็จะสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนะครับแต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะครับผม อารมณ์ก็คือการจับจ่ายนะครับ ท่านจะได้จับจ่าย อยากอะไรก็ได้นะครับ อยากได้อะไรก็จะได้นะครับ เลขนำโชคของชาวราศีพิจิกเดือนนี้นะครับ ได้แก่เลข7เลข9เลข1เลข4นะครับ เลขนำโชคนะครับของ ชาวราศีพิจิกนะครับ เดือนนี้ได้แก่เลข7เลข9เลข1เลข4นะครับผม มาดูราศีธนูนะครับ ราศีธนูนะท่านที่เกิดวันที่ 13 นะครับ กันยายนนะครับ ถึง 12 มกราคมนะครับ เดือนนี้นะครับ ราศีของท่านนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ สามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้นะครับ รวมถึงมีคนช่วยเหลือนะครับ มากมายนะครับ คนอุปการะนะครับ ไม่ว่าท่านจะเยี่ยมจะไปทำธุรกิจการเงินต่างๆนะมีเกณฑ์ที่จะผ่านนะครับผม นะฮะจะมีคนช่วยนะครับ เลขนำโชคของชาวราศีธนูนะครับ เดือนนี้นะครับ ได้แก่เลข7เลข4เลข6เลข1นะครับ เลขนำโชคของชาวราศีธนูนะครับ เดือนนี้นะครับ มี7มี4มี6มี1นะครับผม ราศีนะครับที่มีโชคนะครับ ในเดือนกันยายนพ.ศ. 2563 นะครับ มี5ราศีด้วยกันนะครับ ราศี พฤษภนะครับ ราศีกรกฎนะครับ ราศีกันนะครับ ราศีมังกร แล้วก็ ราศีกุมนะครับ ราศีที่นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็คือ เสี่ยงได้นะครับ เสี่ยงน้อยๆนะครับผม คำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ